มันต้องมีคนมา
ไอ้เหี้ย
ยืนอ่ะ
กูโดน โอ้โดนไปทุก skill โอ้เอาอะ เอ้ยอุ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 ้ยว้าว เฮ้ยใครเนี่ย ชินจัง
เฮ้ยทีมเรามีคาเนกิ
เอออ่ะ
อ้าว มองคนละคนกับกูเนี่ย ทีมเรามีคาเนกิ นี่ดีกว่าหน่วยปืนกล
โอ้เหี้ยแล้วทำไมต้องกดมาพร้อมกันนะ
กูไปกลาง อ่ะงั้นกูเปลี่ยนกูไป carry ก็ได้
โอ้ยเวท
นี่ไง เฮ้ยโกเซนมึงก็รู้กูเล่นเข้ม
โอ
ไม่มีทาง
้ สุดยอดเลย
สุดยอดไปเลยครับ
เนี่ยเกมนี้แม่งไม่มีคนเล่นป่าจริงว่ะ
ไม่เคย เฮีย เล่นตัวนี้ดีปะอยากเล่นจินอะ
จัดไปน้องเดี๋ยวมึงเจอซาสึเกะตำนาน
เฮียแต่กูเล่นจินไม่ค่อยเก่งนะเล่นไม่เป็นด้วย
ซาสึเกะ ตำนานนินจาวายุสลาตัน
ยังไง
กูพูดผิดดีวะ
ไม่อยากจะเซนะ
ไอ้เหี้ยนั่นบิด
กูว่ารอบนี้มีพลังงานบางอย่างไว้ยุบใช่กูปะ
ว่าไงวะ
เพราะว่าไอ้ลูเคียมันเข้ามาช้าแต่กูว่าเน็ตมันต้องกระตุกแน่นอน กูรู้สึกอย่างนั้นได้ อุ้ยแต่จินนี่กูไม่ค่อย
ช่วงเหิบอ่ะเจอตุ๊กตาไอ้อิจิโกะไอ้สัส
จินนี่กูไม่ค่อยได้เล่นเลยเนี่ยเออใช่ช่วงเนี้ยยิ่งอีเวนต์กลับมาอีกนะคนก็ยิ่งอุ้ย
อีเวนต์บิดแหละ เจอตุ๊กตาจริง มันจะมีดึกฮือหมอยเขาชอบเล่นเว้ย
อย่างเช่นมึงเป็นต้น
ใช่แต่กูเล่นโหดมากนี่ขิงกันเพี้ยเลย
เออ ขิงนะพี่อะไรฮีโร่อยู่พี่
เออ
เฮีย จินนี่คือกูต้องทำยังไงก็ได้ให้ไป late game ให้ได้ใช่ไหมพี่แค่นั้นเอง
ใช่แล้ว
ยังไงก็ได้ให้กูไป late game ให้ได้อุ๊ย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 ตายนะ กูยิงโอ้มันยิงแรงมากจินนะ
ไหนตายมึงวะ
ไม่ไปดูดิครึ่งหลอดแล้วอ่ะ
มึงสิไอ้เหี้ยฝั่งเราไอ้สัตว์ครึ่งหลอด
ไม่มันอ่ะมันมึงดูดิ ใช่ซับกูจะตายเหมือนกัน โอ้ยโดนบ้อง
เฮ้ยถอยเหี้ย
อุ้ยเฮียเฮียมีคนมาแกงว่ะ กูจะยิงต่อไปกูหน้าด้าน
ใจกล้านี่หว่า
ใจเกเร
ถอยดิเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมมึงห้าวจังอะ
ซับมันไม่ถอยอ่ะเฮียเมดเข้าแล้วต้องเข้าแล้วปะ
เออถอยแล้วถอยแล้ว
เมดกับเมดเข้าแล้วอ่ะ
เข้าเลยเข้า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  สวย
นี่ไง ไม่รอดหรอก คุ้มปะวะเสียแฟดไปพอได้ตัวเดียว
โอ้เอออาเออเออ
คุ้มปะวะ
คุ้มดิ
กูไม่ค่อยชอบกดแฟดโดยไม่จำเป็น แต่มีแฟดหนึ่งกูชอบมาก กูรู้มึงคิดเหมือนกูใช่ไหม
พร้อมกัน3 2 1
2 1แฟนเจ้าโย
แวน
ไอ้เหี้ยมึงที่มันคู่กูจริงๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
แม่ง
เฮลเฮล
ไอ้ยุกูมาแล้วยุกูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
please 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 mercy mercy
มือ
อะไรอะไร
มาทำไมวะเนี่ยไอ้ควายเอ้ยมาทำไม
เอาจริงถึงมันฆ่ากูอ่ะกูก็มี
มึงโดนกูฆ่า
ulti passive อยู่ไอ้เหี้ยไม่ชอบพูด ulti ไอ้สัตว์
เออไม่ตายเลือดเหลือหนึ่ง ไอ้เหี้ยแม่งมันโดนกูฆ่าไปสองตัวละ
บอกแล้วหัวร้อน mercy เลยเมื่อกี้
mercy เมื่อกี้ยังหา mercy mercy ไอ้เหี้ย
โปรดเมตตากูด้วย
อะไรนะเมตตาเมตตากูด้วย มันเหี้ยเลย mercy mercy
มือจัง เฮ้ยมาวิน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 
เหี้ยเมตตา จะตายมันจะตายเหี้ยมันจะตาย
กู
ไอ้เหี้ยมึง ไอ้เหี้ยมันจะตายไอ้สัตว์
ไอ้ขี้คีบเลือดลีไอ้เปรตเอ้ยเฮียแม่งควย
เหี้ยไปไปมาไปมาพี่กูรู้สึกว่าบาเกะคูจิระโหดมากเลยวะ
เอ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ
เออไอ้เหี้ยมัน skill ครบเครื่องมากใส่โล่มีใส่โล่มี slow มีดึงไอ้เหี้ยว่ามันโหดไหม
แต่อันตีแอบงงเนี่ยกูใช้แล้ว
เออสูตร ulti ทำอะไรได้
ไม่รู้
เหี้ย ดูแค่เป่าหอย
เป้าหอย
โอ้ยโดนโอ้ยโดน slow
อันติน่าจะเหมือนแม็กมัดอะ
โอ้ยเหี้ยแม็กมัดนี่ตอนโหดๆนะช่วงที่มัน meta ไอ้เหี้ยขย่มแล้วแฟดแล้วบิงเข้าไปนะโอ้ยพี่หายทั้งยุคหาย
แฟด แฟดอะไรครับ
แฟนจะจ้าโยเอายาวไปสัตว์ลองไม่จบเพลงว่องอย่าจี้ยีไอ้เหี้ย
ใช้ไม่ได้เลยคุจิระไม่ใช่คุจิระไอสัตว์
ลอง
คุจิเกะ
กูจะขี่ กูเหี้ยว่ะเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
เอาวะ
เอาแล้วว่ะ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 ตายอีกแล้วว่ะไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เขาเข้าปลาหมึกแต่เรางั้นเราเข้าไอ้เหี้ยนี่
อะไรของมึงเนี่ย
ใครเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าได้นะพี่ทัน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 
แป๊บนึงเด็ก
เมื่อพูดเลยทัน
กูไม่ทันแล้วล่ะ กูว่า ทันอยู่
คือว่ากูตอนนี้กูว่าตอนนี้คือเราได้ทุกอย่างได้ทั้งปลาหมึกได้ทั้งไอ้เหี้ยนี่ได้หมดจริงๆได้ทั้งวงอ่ะพี่ได้ทั้งปลาหมึกได้ทั้งเนี่ย
โอ้ easy เลยตอนนี้
พี่ เอออะไรอ่ะ
เอ้ยโอ้โหตกใจเหี้ยนึกว่าใครเพื่อนเรา
ทำไม
ไม่ถอยกูไม่ถอย
ขวัญอ่อนขวัญเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญมาพี่ขวัญเอ๋ยขวัญมา
ไม่ถอยเว้ย เฮ้ยมาสิมาสิ หมามึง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 มาเลยมึงมาเลย
มึงบอก mercy เอาเหี้ย mercy กูว่า jungle เป็นของข้ามแจกแล้วไอ้สัตว์
กูแจกแล้วเออ
เหี้ย เกินไปเหี้ยตายเหี้ยเยอะเลย เฮ้ยเอาป่ะพี่ ฟรี
เอาเหี้ยอะไรกูตีคลิปอยู่
ไม่ใช่ดีกว่าเหี้ยมึงใครมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะ
เรียบร้อย
กูไม่รู้มึงใครอ่ะแต่กูจะยิงให้หน้าทิ่มเลยตอนเนี้ย
กูลุงที่อยู่ช่องเจ็ดสี
เฮ้
เหี้ยวะ
ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เขาอยู่ทุกช่องอ่ะคนเนี้ย
แม่งตายตายดิ
ร้อย เนี่ย
กลายเป็นร่างมะม่วง
6 นาที 6 นาทีก็ชนะแล้ว
เหี้ย
มันจะมีคนจบเกมได้เร็วขนาดนี้เลยวะ
เหี้ยกูนาที ไอ้เหี้ยกูนาทีละคิวอ่ะพี่มึงดูดีดิไอ้เหี้ย ฝ่ายตรงข้ามแจกแล้วกูว่ามันไม่ตั้งใจเล่นแล้วฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
ของกู ไอ้เหี้ยไม่ได้คุย
<laughs> จริงกูว่ามั่นใจว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ตั้งใจเล่นไอ้เหี้ยกูรู้สึกเลยไอ้เหี้ยมันง่ายไอ้ชัด
ไปรีบเอ็นปะเพื่อน
กูว่าฝ่ายตรงข้ามมันทะเลาะกันแบบเอ้ยเหี้ยมืออะไรกูไอ้เหี้ยแล้วก็แบบโยนเกมกัน เชื่อกูไหม เฮ้ยมาล่างด้วยมาคิวพี่เดี๋ยวพาคิว
เฮ้ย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  mercy mercy
เมอร์ซี่เมอร์ซี่ ไอ้เหี้ย
เอาคนนี้กูยืนในตีเนี่ยมาดิ
อย่าเอ้ยอย่าดูถูกสัตว์
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแต่อย่าประมาทด้วยกูว่าโดนสวนได้ไอ้เหี้ย เพราะไอ้เหี้ยกูว่าไอ้ carry ทีมมันเนี่ยไม่ยอมแพ้ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ประมาทปะอะไรน่ากูที่สุด
ประยุทธ์
เฮ้ย
ประยุทธ์ เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เห็นหรอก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 
ประยุทธ์ กูโดนเสก กูโดนเสก เหี้ยอะไรวะเนี่ยรอบนี้มันคืออะไรเนี่ย
เอ๊ะหมูว่ามา
อะไรเนี่ยรอบนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ยไม่มี ไอ้เหี้ยฝั่งข้าวเอาจริงใช่ไหมเนี่ยกูถามจริง
ว้า
อ้าว เกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ย passive กูหมดพอดีไม่ใช่หมดมันหมดไปแล้วมันหมดนานแล้ว
ไม่แล้ววะ ตายเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูเล่นกับใครอยู่เนี่ยเล่นกับบอทวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแต่โหแต่รอบนี้กูอยากให้โอ้โหไอ้เหี้ยคอนเทนต์กูสามารถรอบนี้เหี้ยมีเมอร์ส่ง mercy มีครบทุกอย่างไอ้สัตว์
ก็ได้ลงไงได้ลงอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยแต่มันไม่มีอะไรเลยรอบนี้
มีดิ
มันง่ายเกิน
ไม่เป็นไรคลิปยาว20 นาทีไป
คือมันเหมือนมามองกูกระทืบฝ่ายตรงข้ามอะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยกูพูดตรงๆ
โอ้วินข้างล่าง โอ้โหเหี้ย
ตายเลย
เฮ้ยรีบจบเกมภายใน10 นาทีดิ
เละเป็นขี้
challenge ไป
เอาป่ะเอาได้
จัดไปเพื่อน
กูเอาเลยกูรีบจบ
เดี๋ยวกูทำ challenge ให้มึงเองไอ้ได้เชื่อกู
มันจะได้ป่ะวะไอ้ มันต้องมีคนมา
ไอ้เหี้ยกูโดนโอ้โดนไปทุก
ยืนอ่ะ
skill โอ้เอาอ่ะ เอ้ยอุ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 ้ยว้าว
โอ้โห ว้า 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 ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่าง
ประเด็นคือกูตายแล้วมึงต้องมาตายเป็นเพื่อนกูไอ้สัส
นั่นน่ะสิกูไม่เข้าใจทำไมกูต้องไปด้วยวะแต่เมื่อกี้กูคือกูอะคิดอยู่แล้วว่ากูไม่ควรไปเว้ยแต่ทำไมมือกูเลื่อนให้ไป
โดนกูควบคุมจิตใจเหรอ
มันเป็นจิตวิทยาวะไอ้เพื่อนโดนต้องล้างแค้นให้เพื่อนอย่างเงี้ยบอกว่า
เหี้ยเฮ้ย
กูไม่รู้
แล้วก็ตายโง่แบบเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้พี่มาบอกเหรอเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวอย่าประมาทเลยว่ะกูยังจำรอบมันก่อนได้เลยที่
ไปโอริจิไป ไม่ใช่โอริจิใช่ไหม
กูยังจำได้รอบมันก่อนที่เราเล่นกันแล้วแม่งโดนสวนอ่ะ
เดี๋ยวมึงเจอรอบไอ้แบงค์อะ
เสียใจที่เรา นั่นแหละก็รอบนั้นแหละที่กูนั่นแหละ
รอบไอ้แบงค์ไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลยสัตว์ว้า หมามึงมามึงมามึงมาโอ้โหเหี้ยเนี่ย
เพื่อนมาปะเพื่อนมาปะ เพื่อนไม่อยู่ดิเฮียไม่ใช่หรอก ถ้าเพื่อนอยู่ได้แล้วเมื่อกี้ ต้องมีเพื่อนอ่ะต้องมีเพื่อน มีเพื่อนแหละ
นี่อะไรเหี้ยมึงจะเดี่ยวเขาทำไมอะเฮ้ย
ได้อยู่ฟรีอยู่ฟรีอยู่ กูฟรีอ่ะกูยิงฟรีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยยืนยิงฟรีๆระบายระบายแล้วเนี่ย โอ้ตายหมดเลยตายหมดเย่ตาย
ลูเคียกูตายหมดลูเคียกู
ไม่เป็นไรไม่ใช่พ่อกู ตายไปหมดเลยตายหมดเลย เย่ตายไปตายควาย เฮ้ยมันลากกูไอ้สัสว้าว เว้ยกูจะคว้าคิวอยู่แล้วมึงทำอะไรลงไปเนี่ยกระจุมกินตึก
ไอ้เหี้ยจบเกมภายใน10 นาทีเร็วๆ
กูรีบอยู่
ถ้าขึ้นนาที 11มึงไม่ผ่านนะ
โอ้คาโชแม่ น่าจะปล่อยให้กูเมื่อกี้จะได้คว้าคิวอยู่แล
โอ้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยไปหนี
้ ว ไม
โอ้ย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 
่ภาพจำเอ้ยเฮ้ยขโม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 ยเดี๋ยวพี่มาโอโรจิได้ปะ ได้แหละ
ตาย
พอ item กูเยอะอะ น่าจะไหว เพื่อนต้องมาเพื่อนต้องมาเพื่อนต้องมา
ไอ้เหี้ยกด skill ผิด
ปล่อยให้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เว้ย
เห็นนะเห็นนะไอ้สัส
ไม่ไรไม่ไร
เหี้ย เฮ้ยเขามาหมดเลยอะ ไม่เป็นไร มาพวกกูสวนเลยกูพูดเลยนะ
โอ้จบพอดีจบพอดีจบภายใน10
อ้าว
นาทีโอ้เจ๊โอ้
อ้าวอ้าวอ้าวไปไหนอะไปไหนอะตายตายเลยเหี้ยเว้ย
เฮ้ยมาวิ่ง challenge สำเร็จว่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือ challenge ใช่ไหมโอเค 10 minute countdown โอ้ยเหี้ยรอบนี้คืออะไรเนี่ย
จบภายใน10 นาทีไง ชนะ
รอบนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ย
รอบนี้คือชนะ
ไม่คือเล่นอะไรเนี่ยรอบนี้คือแบบไม่มีไอ้โอ้ทำไมสกอร์ด้วย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโย
เหี้ยทำไมเป็นเงี้ย
ไอ้สัส
โอ้ยเอ้ย
อะไรของมึง